สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำแกงใบบอนครับผมแบบของชาวทางภาคเหนือนะครับ ใบบอนสดๆนะครับเอามาแกง แต่ว่าอันดับแรกก็ต้องเอาไปนึ่งก่อนนะครับ ให้มันหอมนะครับผม ครับผมอันดับแรกนะครับ ก็เอาใบบอนนะครับมานึ่งก่อนนะครับ นึ่งให้สุกก่อนนะครับ นึ่งสุกแล้วจึงก็เอามาทำผ่านการวิธีครับเอามาแกงครับผม ครับผม ทำการนึ่งเลยนะครับ ปิดฝานะครับ ครับก็นึ่งเสร็จแล้วนะครับ ใบบอนครับนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับใบบอน ต่อไปก็เอาไปทำตามขั้นตอนครับไปตำนะครับ ครับผม ครับต่อไปก็เป็นการขั้นตอนทำส่วนผสมนะครับ วันนี้จะมีแม่บ้านมาช่วยด้วยนะครับขอแนะนำนะครับแม่บ้านนะครับ ครับผม
ดีค่ะ
ครับ นะครับ วิธีการทำก็ มีส่วนผสมครับส่วนผสมก็จะมี อะไรครับผมอันนี้
มะแขวน
มะแข่นครับผมมะแข่นครับ แล้วก็จะมี
กระเทียม
กระเทียมครับผมกระเทียม เกลือครับตอนนี้จะเป็นเกลือ
เกลือ ผงชูรส
ผงชูรสครับผม ให้แม่บ้านแนะนำเลยนะครับ
ข่า
ข่าครับ โขลกเลยครับสับแล้วนะครับ ตะไคร้ครับตะไคร้หั่นแล้วนะครับ
ตะไคร้ พริก
แล้วก็มีพริกครับพริกขั่วแล้วนะครับ แล้วก็จะมี
มะกอก
มะนาวกับมะกอกครับผม แล้วก็จะมี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับผม
ผักชีใบเลื่อยต้นหอม
ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมนะครับ
แล้วก็น้ำปลาร้า
แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ
น้ำปลาร้าขาดไม่ได้
ครับผม ต่อไปก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำเลยครับ
เริ่ม
เอาใบบอนที่นึ่งแล้วนะครับเอามาใส่ครกเลยนะครับตำเตรียมตัวตำนะครับตำเลยนะครับ
เพื่อให้ละเอียด
ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เป็นอาหารของทางเหนือนะครับทางเหนือเขานิยมกินนะครับใบบอนแกงใบบอนครับ
ถ้าแกงไม่ถูกก็คันแกงไม่เป็นก็คัน จะทำให้คัน
วิธีแก้ไม่ให้คันนะครับเขาจะใช้อะไรนะครับ
มะนาว
มะนาวครับมะนาวมาให้คันนะครับแก้คันนะครับ
เอาเปรี้ยวมะนาวมะกอก
มะนาวกับมะกอกเพื่อไม่ให้ ใบบอนคันนะครับแก้ตัวนี้นะครับ
อันนี้จะบดให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยเอานำไปแกง
ทำให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วค่อยไปแกงครับผม
ได้แล้วค่ะ
ดีละเอียดแล้วนะครับต่อไปก็เอาไปแกงนะครับ ตักใส่หม้อก่อนครับ
ตักใส่หม้อก่อนแล้วก็ตำเครื่องก่อนตำเครื่องพริก ตำเครื่องแกง ต่อไปก็
เราก็เอาเครื่องมาครับมาแกงครับใส่ลงไปนะครับ
เอามาแข่ง ตำให้ละเอียด มันจะมีกลิ่นหอมใส่มะแขวนแล้วมันจะมีกลิ่นหอม
โขลกให้ละเอียดนะครับมะแขวนครับ เป็นอาหารของทางเหนือนะครับ
ต่อไปก็ข่า
ใส่ข่าไว้เลยครับใส่ข่า
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้ครับใส่ไปเลยนะครับตะไคร้ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ
บ่มีโคกหินก็ใส่โคกนี่ ไปก็กระเทียม
กระเทียมครับใส่ไปเลยนะครับกระเทียม
แล้วก็เกลือ
เกลือครับเกลือ
แล้วก็ชูรส
ผงชูรสครับผมใส่ไปเลยนะครับ
แล้วก็พริก
พริกขั่วครับผมพริกขั่วสุกแล้วนะครับใส่ไปเลยนะครับ
ขั่ว สอง20 เม็ด
20 เม็ดครับผม หรือว่าจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ โขลกไปเลยนะครับ
หอม จะมีน้ำ
ใส่น้ำด้วยนะครับถ้ามันเหนียวครับใส่น้ำเลยครับ
ใส่น้ำ เสร็จแล้วก็ไปแกะ
เสร็จแล้วนะครับต่อไปขั้นตอนก็ไปเอาไปแกงเลยนะครับ
กระทะเนี่ย
เอาหม้อตั้งเลยนะครับ
ออกก็เนี่ยเราจะใส่
ใส่เครื่องไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า ใส่ไปเลยนะครับน้ำปลาร้า ใส่มะนาวครับใส่มะนาวไปเลยนะครับ มะนาวนี่จะช่วยให้ลดอาการคันของบอนครับใบบอนนะครับ ใบบอนจะลดอาการคันนะครับไม่ให้คันเยอะครับ ใส่มะกอกลงไปนะครับใส่มะกอก ใส่ไปเลยนะครับมะกอกครับ ใส่ไปเลยนะครับมะกอก ลดอาการคันนะครับมะกอก นะครับต่อไปก็ใส่ มะกรูดครับ มะกรูดกับต้นหอมครับ
ชี้ไปเลย
ใส่ไปเลยนะครับ ถ้ามีแคบหมูหรือว่าหนังหมู ที่ว่า ต้มสุกแล้วนะครับเอามาใส่ยิ่งอร่อยนะครับ ใส่หนังหมูยิ่งอร่อยนะครับใส่หนังหมูใส่แคบหมู ครับลองชิมนะครับชิมดูก่อนนะครับ ครับก็แปลว่าได้แล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ครับก็ได้แล้วนะครับ แกงบอนครับแบบชาวเหนือนะครับ นะครับ หน้าตาน่ากินไหมครับ หอมนะครับหอมหอมครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ